แจ้งข่าวเช้าวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มาสรุปข่าวสารเช้าวันนี้กันครับ มีหลายเรื่องที่ต้องติดตามกันนะครับ เริ่มต้นด้วยข่าวสารข่าวแรกกันก่อนเลยครับ เกี่ยวกับการแจ้งเตือนภัยท่านผู้ชม ช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดกันอย่างหนักเลยครับผม ท่านที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แล้วใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประชาชนในการซื้อสินค้า ในการใช้สิทธิ์ค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อรอบ สาม เดือน มีการแจ้งเตือนกันนะครับว่าจะมีรถเร่ขายของนะครับ ปรากฏว่ามาเร่ขายของตามหมู่บ้านนะครับ เอาไปแลกของแลกไข่แลกไข่ไก่แลกของอะไรประมาณนี้นะครับ ผ่านรถเร่ที่มาเร่ตามหมู่บ้าน อันนี้ทางกรมบัญชีกลางแนะนำว่าอย่าดำเนินการนะครับ ซื้อของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านรถเร่นะครับ เพราะว่าเป็นการผิดเงื่อนไขของร้านค้าสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แนะนำอย่าซื้อกับรถเร่ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นะครับมีปัญหาขึ้นมาวงเงินเราหายไปในแต่ละเดือน อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งว่าทำไมวงเงินในสวัสดิการแห่งรัฐของเราในบัตรประชาชนหายไปในแต่ละเดือนนะครับทำไมใช้สิทธิ์ไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็แนะนำให้ใช้กับร้านค้าที่ เราเคยใช้ตามหมู่บ้านนะครับ เป็นร้านค้าที่ถูกต้องของการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกันดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะครับผมรวมถึงการระวังนะครับถูกหลอกจากมิจฉาชีพนะครับหลายรูปแบบท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็คือในส่วนของการแจ้งความออนไลน์ บางคนถูกหลอกแล้วก็ถูกหลอกซ้ำอีกนะครับ เวลาโทรกลับไปแล้วมิจฉาชีพก็หลอกกลับอีกว่าต้องมีการโอนเงินเพื่อดำเนินการค่าต่างๆ เพื่อนำเงินกลับมาอีก อันนี้อันตรายมากๆท่านผู้ชม เช่นการแจ้งความนี้ผมไม่แนะนำให้แจ้งความผ่านทางออนไลน์นะครับ ไม่แนะนำแจ้งความผ่านทางออนไลน์ ให้แจ้งความผ่านทางสถานีตำรวจใกล้บ้านท่านจะดีกว่า เพื่อความปลอดภัย บางทีเราแจ้งความออนไลน์มีการแอดไลน์โอนเงินค่าดำเนินการต่างๆ ปรากฏว่าก็เสียซ้ำซ้อนกันไปอีก อันนี้ก็เป็นการเสียซ้ำซ้อนระมัดระวังกันด้วยนะครับผม รวมถึงการซื้อของออนไลน์ครับ หลายท่านแจ้งข่าวมาในคอมเมนต์นะครับ ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ แจ้งข่าวมาว่าถูกหลอกนะครับในการซื้อของออนไลน์ ปรากฏว่าโอนเงินไปแล้วไม่ได้รับของนะครับ หรือว่าได้รับของแล้วของไม่ตรงปก อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรานะครับถูกหลอกได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ระมัดระวังกันด้วย ถ้าใครต้องการซื้อสินค้านะครับ แนะนำซื้อผ่านแอปเช่น TikTok ก็ได้นะครับ ก็จะมีความปลอดภัยอยู่ หรือว่าผ่านแอปส้มแอปฟ้าก็ได้ หรือว่าจะซื้อผ่านเพจผมก็ได้ ถ้าเป็นของที่ผมแนะนำเช่นมือถือนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ผมก็มีการรับประกันสินค้าอยู่ แล้วก็ เชื่อถือได้ท่านผู้ชมต้องซื้อกับเพจที่เชื่อถือได้นะครับผม โอเค ใครที่ต้องการแจ้งข่าวสารว่าถูกหลอกประเทศไหนบ้างก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับรวมถึงการรับจ้างเปิดบัญชีม้านะครับ เปิดบัญชีแล้วเอาบัญชีกับ เอ ที เอ็ม ให้เขาไป อันนี้ถือว่าเป็นการรับจ้างเปิดบัญชีอย่าเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเอาบัญชีของเราที่เราเปิดเนี่ยไปทำธุรกรรมการเงินที่ผิดกฎหมายได้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับมีคำแนะนำป้องกันการถูกหลอกก็คือเราอย่าโลภมากนะครับอย่าโลภนะครับอย่าโลภได้ของของคนอื่นเช่นการลงทุนก็อย่าโลภมากถ้าเป็นเรื่องของการ แอดไลน์ให้ข้อมูลส่วนตัวนะครับก็อย่าดำเนินการแอดไลน์หรือให้ข้อมูลส่วนตัวนะครับหรือว่ามีการโอนเงินก็ให้ตั้งสตินะครับจะไม่มีการโอนเงินไปก่อนเพื่อความปลอดภัยอย่าโอนเงินไปก่อนครับให้ติดต่อกับหน่วยงานนั้นๆโดยตรงหรือว่าติดต่อผ่านอ่าสถานีตำรวจใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับ หลายๆอย่างท่านผู้ชมเช่นถ้ามีคนโอนเงินมาผิดก็อย่าโอนกลับให้ติดต่อธนาคารเพื่อความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจช่วงนี้ท่านผู้ชมก็เป็นช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ดแล้วนะครับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทข่าวสารยังเงียบกันอยู่ท่านผู้ชมก็รอการประชุมอีกครั้งคาดว่าจะมีการประชุมของคณะกรรมการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทชุดใหญ่นะครับในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ก็รอติดตามข่าวสารกันอีกทีนะครับว่าจะดำเนินการหรือไม่สำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทซึ่งก็ต้องติดตามข่าวสารกันท่านผู้ชมก็ยังไม่ไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการได้หรือไม่เพราะว่าหลายหน่วยงานก็เริ่มมีอ่าอาจว่าอาจจะเป็นการขัดต่อข้อกฎหมายพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทได้รอติดตามข่าวสารกันนะครับผม สุดท้ายข่าวสารนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องของการรับเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนบุตรนะครับท่านใดที่พบปัญหาในเบื้องต้นนะครับแนะนำตรวจสอบก่อนได้ที่อบต.เทศบาลหรือว่าเขตของท่านขอคำแนะนำได้ครับถ้าเป็นผู้พิการนะครับก็แนะนำให้เช็ควันหมดอายุของบัตรผู้พิการด้วยเพราะว่าบางทีบัตรผู้พิการหมดอายุท่านก็จะเสียสิทธิ์ในการรับเบี้ยผู้พิการแบบต่อเนื่องไปนะครับแนะนำถ้าบัตรหมดอายุก็แนะนำต่อให้เรียบร้อยไปต่อที่ขอใบรับรองแพทย์ที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปออกใบบัตรผู้พิการที่ ศาลากลางจังหวัดศูนย์ราชการจังหวัดก่อนแล้วก็นำบัตรผู้ผู้พิการใบใหม่ติดต่อลงทะเบียนอีกครั้งที่อบต.เทศบาลหรือว่าเขตของท่านครับท่านที่ที่จะเพิ่งอายุครบหกสิบปีนะครับบริบูรณ์ก็ติดต่อฟังข่าวสารจากเทศบาลอบต.หรือว่าเขตของท่านด้วยเพื่อรอประกาศว่ามีการลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุหรือไม่นะครับรวมถึงเงินอุดหนุนบุตรด้วยนะครับก็ถ้าต้องการตรวจสอบเงินอุดหนุนบุตรก็สามารถตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์สถานะกับเงินอุดหนุนบุตรได้นี่ผมคำแนะนำจะแปะไว้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ ดอท คอม ก็เข้าไปดูกันได้ในเบื้องต้นผมก็มีคำแนะนำกันอยู่ครับไปดูกันได้นะครับผมข่าวสารก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่มีคำถามข้อสงสัยหรือว่าต้องการแจ้งข่าวสารก็บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมสู้ๆกับมาทำงานวันนี้กันด้วยครับสวัสดีครับ